นั้นผมอยากจะสร้างบ้านตรงนี้ เนาะอยากจะสร้างบ้านตรงนี้ อ๋อให้มันเหมือนในตัวอย่างแล้วกันเนาะ มันเหมือนในตัวอย่าง
อีกหน่อย มันอยู่ตูดพูดภาษาเลย
เอ โอเคไหมคือ A แล้วผมจะ สร้างบ้านประมาณนี้
อืม
โอเคไหมตัวนี้คือหมุดควบคุม
เป็น
<coughs> หมุดควบคุมซึ่งมีค่าตรงนี้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบและตรงนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยโอเคอาจจะสเกลอาจจะเบี้ยวหน่อย แต่ให้เข้าใจตรงกันว่าวัดไปทางทิศเหนือคือหนึ่งร้อยยี่สิบวัดไปทางทิศตะวันออกคือจากจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยวัดไปทางทิศตะวันออกเท่ากับเท่าไหร่หนึ่งร้อยเมตรแล้วผมจะสร้างบ้านตรงเนี้ยผมอยากทราบพิกัด ฉะนั้นผมต้องทำหมุดควบคุมก่อน จากหมุดที่ผมทราบค่าคือหมุด A โอเคไหมนั่นคือผมก็ปัดหมุดตรงนี้เป็น B C D โอเคไหม นะครับดูใน โทรศัพท์ได้นะ หลังจากนั้น ผมก็ทำการ ตั้งกล้องที่ที่จุด A เนาะ ตั้งกล้องที่จุด A แล้วเซตศูนย์ที่ทิศเหนือโอเคไหม ทิศเหนือ แล้วก็เปิดมายังจุด B เราก็จะได้อะซิมุตของ เอ บี ถูกไหมครับ เนาะเราจะได้อะซิมุต เอ บี จบตอนนี้เราได้อะซิมุต เอ บี แล้วถัดมาเราจะทำการวัดมุมภายในของแต่ละมุมมุมภายในคือตัวนี้เนาะ ถูกไหมคือตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนาะ คือมุมภายใน <coughs> ถ้าเกิดว่าผม จากการวัดถ้าเกิดว่าผมตั้งกล้องที่จุด A เซตศูนย์ที่ B ได้ แล้วเปิดกล้องมายัง B เนาะ ผมจะวัดมุมนี้ใช่หรือไม่ นะ ถ้าเกิดผมตั้งกล้องที่จุด A เซตศูนย์ที่ B แบบ แล้วหมุนเซตศูนย์ที่ B แบบ แล้วหมุนมา D ล็อกมุมที่ผมเราได้คือมุมนี้ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ใช่เหรอปกติมุมเขาวัดตามเข็มหรือทวนเข็ม
เปิดฟัง
ตามเข็มมันก็ต้องเป็นอย่างนี้สิถูกไหม ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมตั้งตรงนี้ต่อให้ผมหมุนมาอย่างนี้มุมมันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ
ไม่เหรอ
ฉะนั้นเวลาที่เราวัดให้เราตั้งกล้องที่ A แล้วเซตศูนย์ที่ D ล็อกถูกไหม โอเคไหมแล้วค่อยหมุนมา B มุมมันถึงจะเป็นมุมนี้เนาะ โอเคไหมนี่คืออย่างแรกแล้วแต่ละมุมเราวัดครั้งเดียวมันจะเชื่อถือได้ไหม ก็ไม่ได้ก็ทำเหมือนแลบแรกถูกไหมก็คือวัดสองครั้งครั้งแรกก็คือตั้งกล้องที่จุด A ถูกไหมครับ เซตศูนย์ที่ D ล็อกเนาะแล้วก็ตั้งเป็นกล้องหน้าซ้ายถูกไหมมันที่ค่าเป็นค่าที่หนึ่งถูกไหมศูนย์ศูนย์ศูนย์ถูกไหม หลังจากนั้นก็เปิดเป็น B แบบยังเป็นหน้า L อยู่นะหน้าซ้ายโอเคนะครับเนาะหลังจากนั้นเราก็กระโดดกลับ ถูกไหมกระโดดกลับแล้วก็หมุนมา D dog จะเป็นกล้องหน้าขวาถูกไหมครับมุมจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหมใช่ไหมอ่าโอเคเราบันทึกค่าเป็นค่าที่สามหลังจากนั้นก็หมุนมาที่ B back บันทึกค่าที่สี่เอาสี่ลบสามเอาสองลบหนึ่งมันต้องต่างกันไม่เกินเท่าไหร่สิบฟิลิปดาโอเคนะแล้วก็เกิดต่างกันไม่เกินสิบฟิลิปดาคุณถึงจะย้ายมาทำมุมอื่นๆได้ โอเคนะครับเนาะ <coughs> แล้วอีกอย่าง วันนี้จะมีสิ่งที่ยากเพิ่มขึ้นคือการดึงเทป การดึงเทปครั้งที่แล้วผมให้ดึงสองครั้งไม่มีการตรวจสอบถูกไหมใช่ไหมแบบแรกผมแค่ให้ดึงไปดึงกลับแต่ครั้งนี้ต้องมีการตรวจสอบอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมดึงตัวเนี้ยดึงครั้งแรกได้ ยี่สิบจุดหนึ่งสามหก ดึงทางนี้เนาะหลังจากนั้นผมดึงกลับได้ ยี่สิบจุด หนึ่ง สามแปด สมมติเนาะสมมติ ฉะนั้นเฉลี่ยของมันอยู่เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบจุดหนึ่ง สามเจ็ด ถูกไหม ใช่ไหมเฉลี่ย ยี่สิบจุดหนึ่งสามเจ็ด ฉะนั้นถ้าเกิดผมบอกว่าเฮ้ย ค่าเฉลี่ยที่เราดึงเทปต้องต่างกันมีค่าที่ยอมให้เท่ากับหนึ่งต่อห้าพัน หนึ่งต่อห้าพันหมายถึงว่าดึงเทป ห้าพัน เมตรเนี่ย คุณผิดได้หนึ่งเมตรช้านะหนึ่งต่อห้าพันหมายถึงว่าระยะ ห้าพัน เมตรผิดได้หนึ่งเมตรและถ้าเกิดถ้าเกิดว่าระยะดึงเทปเท่ากับ ยี่สิบจุดหนึ่งสามเจ็ด เนี่ยจะผิดได้เท่าไหร่ มีคำถามไหมคำถามเดิมนะ ใช่ไหมคำถามเดิม <coughs> เท่าไหร่เอ่ย <coughs> ก็สมมติว่าหนึ่งนี่คือ error ถูกไหม error ต่อ distance ถูกไหมครับ ผมใช้ตัวย่อแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดระยะ ห้าพัน ผิดได้เท่ากับหนึ่งถูกไหมครับ ระยะทางของเราเท่าไหร่นะ
สอง
ยี่สิบจุดหนึ่งสามเจ็ด ผิดได้เท่านี้หา x ได้ไหมล่ะ เราตัวนี้ไปคูณถูกไหม
ได้
ก็เอายี่สิบตั้งแล้วก็เอา ห้าพัน หาร โอเคไหมได้เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวคิดเลขหน่อย
ได้เท่าไหร่
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นั่นคือค่า allowable ก็คือ
เรายืนบังเราอยู่เดะ ตัวเบิ่งดู
เท่ากับศูนย์
อืม
เราน่ะบ่เห็น
จุด ศูนย์ศูนย์สี่ นั่นหมายถึงยังไงเอ่ย
เออร์
นั่นหมายถึงว่าไอ้ค่าเนี้ยต้องต่างต้องแตกต่างจากค่าเนี้ยไม่เกิน สี่มิล ไอ้ตัวเนี้ยก็ต้องต่างจากไม่เกินตัวเนี้ยสี่มิลโอเคไหมฉะนั้นวันนี้เรามีสองเกณฑ์เนาะเกณฑ์แรกคือเกณฑ์วัดมุมต้องต่างกันไม่เกินสิบฟิลิปดา โอเคไหมแล้วเกณฑ์ที่สองก็คือดึงเทปไปและกลับเนี่ยต้องต่างกันไม่เกินหนึ่งต่อห้าพัน วันนี้มีแค่นี้ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือหนึ่งเรามีอยู่ทั้งหมดกี่กลุ่มนะหก หกกลุ่ม เรามีอยู่หกกลุ่มแต่ละกลุ่มให้ ปักหมุด ประมาณ ไม่ต้องทำเป็นเรื่องก็ได้
กดดัน
โอเคนี่คือถนนหน้ามหาลัยนั่นคือป้อมยามถูกไหมป้อมยามมันอยู่ฝั่งนี้แล้วเนาะแต่ก่อนป้อมยามอยู่ฝั่งนี้ซึ่งอาจจะมาทันก็แต่ละกลุ่มก็ อันนี้สิบ สิบเนาะก็ ให้ทำพื้นที่อย่างนี้เนาะใกล้ๆกันโอเคไหมครับ เรียงกันโอเคไหมแต่ละหมุดก็ห่างกันประมาณสักสิบถึงยี่สิบเมตร ไม่ต้องลืมเทปนะครั้งแรกไปปักปังปังปังอย่าลืมตะปู ต้องมีเพราะเมื่อวานมีกลุ่มที่ ไม่ได้ตอกตะปูใช้หัวหมุด error สูงโอเคไหมบางครั้งเพราะว่า จะว่าสูงก็สูงจะว่าต่ำก็ต่ำเพราะคืออย่างนี้ครับ คือ มีบางกลุ่มไม่ได้วัดหน่วยเป็นมิล มีความไหมวัดหน่วยเป็นเซนมันก็เท่าเดิมตลอดถูกไหมอย่างเช่นวัดได้ สิบแปดจุดสองแปดตัวนี้ก็ สิบแปดจุดสองแปดแสดงสิบแปดจุดสองแปดแสดงว่า error เท่ากับเท่าไหร่ศูนย์ถูกไหม ถูกไหมครับใช่ไหม error เท่ากับศูนย์ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวนี้ไปรวมกันจริงๆเหมือนเราทำเป็นวงรอบ error มันจะมหาศาล เอาดูภาพออกไหมเพราะเราทำงานหยาบ ฉะนั้นมันควรจะเป็นมิล มันจะสอดคล้องกันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราวัดมาแล้วแต่เส้นนี้ก็ error เป็นศูนย์เส้นนี้ error เป็นศูนย์เส้นนี้ error เป็นศูนย์เส้นนี้ error เป็นศูนย์แต่พอเอามารวมกันแล้วไม่ผ่านเกณฑ์อย่างนั้นไม่ make sense ถูกไหมครับฉะนั้นเราควรจะมาต้องตรวจสอบก็คือทำงานให้มันละเอียดเพียงพอก็คือต้องอ่านหน่วยเป็นมิล โอเคไหมแล้ว สมมตินี่คือ ดินเนาะ นี่คือหมุด ถูกไหม เวลาเราตั้งกล้อง เวลาเราตั้งกล้องเราตั้งกล้องใส่หัวหมุดถูกไหม ใช่ไหม แล้วเวลาเล็งเราต้องเราต้องเล็งใส่ตรงไหน
หัวหมุด
เราต้องหัวหมุดแล้วดึงเทปก็ต้องดึงเทปจากตรงไหน
หัวหมุด
หัวหมุดต้องอย่างนั้นทั้งหมดนะครับนะโอเคไหม อ่า ก็ <coughs> จะประมาณนี้ ทั้งหมด หกกลุ่มก็ทำในบริเวณโซนเดียวกันแต่ไกลกันห้ามเหลื่อมกันอย่างนี้โอเคไหมเดี๋ยวจะมีปัญหาในการดึงเทปนะครับ
โอเคค่ะ
<coughs> อ่าเรามาดูการคำนวณนิดหน่อย ตารางเหมือนของเดิมถูกไหม โอเคเนาะคนนึกภาพออกนะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นอย่างเช่นตัวนี้ก็คือจุดตั้งกล้องถูกไหมครับ เซตศูนย์ที่ B ถูกไหมหน้า L เนาะแล้วก็ เปิดมา D dog ได้ค่านี้นี่คือค่าโอเคนะครับเนาะ ต้องต่างกันไม่เกินสิบนะครับ โอเค ระยะทางก็เช็คด้วยเนาะแต่ตัวเนี้ยที่เห็นว่ามันตัวเลขเป็นตัวเดียวกันเพราะอะไรเพราะว่าใช้กล้อง total station เพราะในการวัดระยะมันมีหลายอย่างเนาะที่เราทำแลบแรกคือแลบแลบเดิมถูกไหม เดินคนหนึ่งก้าวหนึ่งก็จะประมาณสักเจ็ดสิบเซนก็แล้วแต่ แล้วแต่คนแล้วแต่ความเหนื่อยแล้วแต่แล้วก็ slope หรือแม้กระทั่งการดึงเทปก็วัดระยะระยะได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้คลื่น โอเคไหมในกล้อง total มันจะมีคลื่น ในกล้อง total มันจะมีคลื่นซึ่งคลื่นนั้นน่ะมันจะมีความเร็วคงที่ โอเคไหมมันมีความเร็วคงที่ถ้าเกิดเรารู้ความเร็วแล้วเรารู้เวลาเราหาระยะระยะทางได้ไหม
อืม
เพราะเวลาเอาความเร็วคืออะไรนะ v เท่ากับ ระยะทางผมให้เป็น L แล้วกันเนาะส่วนด้วย t คือ time ถูกไหม ถ้าเกิดว่าเราปล่อยคลื่นไปแล้วเรา บันทึกคลื่นเรารู้เวลาเราหาตัวนี้ได้ถูกไหม เรารู้ตัวนี้เรารู้ตัวนี้เราก็หา L ได้ โอเคเนาะนี่คือ L แล้วคลื่นมันจะกลับมาได้ไง คือ มันจะกลับมาได้มันต้องส่องใส่อะไร ปริซึมถูกไหมปริซึมปริซึมมันจะเป็นลักษณะแบบไหน ไหนในนี้ห้องนี้มีใครเรียนสนุกไหม
สามเหลี่ยม
มีไหม พวกคุณพวกคุณเคย พวกคุณเคยแก้สนุกสองชิ่งไหม
เคยครับ
มันจะเป็นยังไงเอ่ยอ่ะมันจะมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมามันจะมาที่ทางเดิมถูกไหม ถูกไหมไอ้นี่จะขนานกันถูกไหมครับ ถูกไหม มันจะเป็นแบบนี้นั่นคือมันมันจะมาที่ทางเดิมแต่ว่าในปริซึมมันจะเป็นสามมิติ นึกภาพออกไหมนั่นคือต่อให้มันมามาอย่างนี้มันก็มันก็กระเด้งมาเหมือนเดิมนึกภาพไหมครับมันจะมันจะกลับมายังทิศทางเดิมของมันโอเคเนาะ เพราะในสนุกมันเป็นแค่สองมิติถูกไหมเป็นระนาบแต่ว่าในปริซึมก้นถ้าเกิดคุณส่องดีๆก้นปริซึมมันจะเป็นเก้าสิบองศาเหมือนมุมห้องเนี่ยนึกภาพไหมครับ เหมือนต่อให้เราส่องไปยังไงก็แล้วแต่เนาะ
ที่โตที่โตบอกว่านะที่คนเมื่อกี้เช็คชื่อนะ
ส่องมาเนี่ย ปั้งปั้งปั้งฉลับมามันก็จะเด้งมาในทิศทางที่มันขนานกันตลอดเห็นครับเนาะ
รู้แล้วโตบ่ได้เช็ค จำบ่ได้
ตัวนี้คือตารางเดิมนะครับก่อนที่เราจะยกกล้องไปจุดต่างๆให้ตรวจสอบก่อนเนาะ ตรวจสอบว่าไม่เกินสิบวิพริบตา หลังจากนั้นผมข้ามมาตารางนี้เลยเนาะตารางพวกนี้พวกคุณก็อาจจะคุ้นเคย
เดี๋ยวก็ขอเบิ่งใบเช็คชื่อก่อน
เพราะอย่างน้อยปวสพวกคุณก็เคยเรียนถูกไหม
ก็ได้ใบเช็คชื่อ ยังค่อยบ่รู้เลย
นะครับ <coughs> ตารางวงรอบเนาะ
เราเช็คเราอีหยังไปเช็ค
มันก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่หลักๆมันก็จะประกอบด้วยอะไรบ้าง
อ๋อ แต่ว่าเราน่ะอยู่กับกล้อง
โอเค stay คืออะไรฮะ
เราบ่ได้อยู่นำกัน
สถานี ตัวนี้ distance distance หมายถึงอะไรเป็นระยะจาก
อืม
A ไป B โอเคไหมตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือมุมภายใน มุมภายในมุม A นะครับ เมื่อเราซัมมุมภายในแล้ว มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผลรวมของมุมภายในต้องได้เท่าไหร่ ช้าๆผลรวมของมุมภายในรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่เลย สามร้อยหกสิบ แล้วรูปสามเหลี่ยมล่ะ
ร้อยแปด
ห้าเหลี่ยมล่ะ
สิบ
อืม
แปดสิบ
อืม
เออ
ก็ห้าร้อยสี่สิบ เพราะมันก็คือ n ลบสองคูณ ร้อยแปดสิบโอเคไหม n คือจำนวนมุมโอเคไหมครับเนาะถ้าเกิดรูปสี่เหลี่ยม n เท่ากับสี่ สี่ลบสองก็เหลือสอง สองคูณร้อยแปดสิบก็คือ สามร้อยหกสิบแต่ถ้าเกิดมุมภายนอกล่ะ ก็เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกก็เป็น n บวกสองคูณร้อยแปดสิบ โอเคไหมครับเนาะฉะนั้น มันควรจะเป็นสามร้อยหกสิบถ้วนแต่มันไม่ใช่ มันเป็นสามร้อยหกสิบองศากับอีก สิบห้าจุดห้า ฟุตลิปดา มันเกินมา สิบห้าจุดห้า ฟุตลิปดาเราต้องตัดออกถูกไหม ไอเนี้ยมันเกิด error จากการตั้งกล้องกี่ครั้ง สี่ครั้งเราก็ถัวเฉลี่ยเลยโอเคไหมครับเนาะเราก็ถัวเฉลี่ยเลยว่าแต่ละมุมเท่ากับเท่าไหร่ก็คือตัวนี้ โอเคไหม มันเกินมาแล้วก็หักออก เป็นวะ ไม่ใช่นะครับไอ้นี่มุมมุมที่วัดได้ correct ก็คือค่าปรับแก้ไอ้นี่คือปรับแก้แล้วโอเคไหม หลังจากนั้นเมื่อกี้ผม ตั้งกล้องอยู่จุด A โอเคเนาะตั้งกล้องอยู่จุด A เซตศูนย์ไปทิศเหนือ ดูตามรูปเนาะดูตามรูปประกอบผมตั้งกล้องอยู่จุด A เซตศูนย์ไปทิศเหนือแล้ววัดมา B ได้มุมเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่นะ สามสิบสามองศาถูกไหม ตัวนี้ก็คือเป็นอะซิมุตของ เอ บี นะครับ หลังจากนั้นผมก็มาคำนวณของอะซิมุตในแต่ละเส้น จุด A จุด B โอเค อันนี้คือ สามสิบสามเนาะ แล้วมุม B B ขนาดเท่าไหร่มุม B ที่ปรับแก้แล้วก็คือ แปดแปดสิบแปดถูกไหม เฮ้ยหาอาซิมุตเส้นให้ผมหน่อย
โอเคโอเค
ตรงคำถามไหม
อืม
งงไหม เฮ้ยถ้าเกิดผมตั้งกล้องอยู่จุด B ผมตั้งอันนี้คือจุด C ถ้าเกิดผมตั้งกล้องอยู่จุด B แล้วเซตศูนย์ไปทิศเหนือ แล้วเกิดมาหา C มุมมันจะเป็นเท่าไหร่นั่นคือเป็นอะซิมุต บี ซี คำนวณได้ไหม
อืม สี่สิบประมาณ แปดแปดสิบประมาณ ครับ
ร้อย
อืม
โอเค
แปดสิบแปดจุดหนึ่ง
ได้เท่าไหร่เอ่ย มันมีเฉลยอยู่ในนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอธิบายหน่อยว่ามันมาจากไหน คำตอบของมันคือเท่าไหร่เอ่ย
แปดสิบแปด
คำตอบของมันคือปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามร้อยเอ็ดเออสามร้อยหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับเลขเจ็ดสามร้อยหนึ่งองศาสิบลิบดาแปดฟิลิปดามาจากไหน
อืม
มีคำถามไหม อืม
อืม
ก็คือถ้าเกิดผมตั้งกล้องที่จุด B แรก
อ๋ออืม
เซตศูนย์ไปทิศเหนือผมจะหมุนมาหาที่เนี่ยผมต้องเปิดมุมเท่ากับ ตรงนี้สามร้อยหนึ่งสิบ แล้วตัวเลขนี้มาจากไหนเลย ถ้าตอบได้จะให้คะแนน ตอบผิดไม่ได้หัก
คือคือเรื่อง
ตอบไหม ไม่มีใครตอบงั้นผ่านเลยด้วยกันก็อย่างนี้ไง ตัวนี้ก็สามสิบสามถูกไหม
ครับ
ใช่ไหมสามสิบสามแล้วก็กระดกมาก็คือสามสิบสามบวกร้อยแปดสิบถูกไหมถ้าเกิดผมวัดจากนี่มานี่ก็คือสามสิบสามบวกร้อยแปดสิบถูกไหม
ครับ
แล้วก็บวกกับมุมภายในนี้ถูกไหมก็แค่นั้นเองฉะนั้นมันก็คือเฮ้ยอะซิมุตของเส้นก่อนหน้า บวกลบร้อยแปดสิบ
สองหนึ่ง
โอเคไหมแล้วก็มาบวกกับมุมภายใน ในกรณีที่เราทำวงรอบทวนเข็มนะ โอเคไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำตามเข็ม มันจะเป็นอะซิมุตก่อนหน้าบวกลบร้อยแปดสิบแล้วลบมุมภายใน ฉะนั้นเวลาที่ทำงานอย่ามีแค่ Excel ให้คุณมาวาดรูปประกอบนึกภาพไหมครับว่าหมุนอย่างนี้อย่างนี้ไปทางไหนเป็นบวกหรือลบโอเคไหมเพราะบางคนแต่ละกลุ่มผมว่าในทั้งหมดมีหกกลุ่มอาจจะทำไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะทำอย่างนี้ บางคนอาจจะทำแบบนี้ ทำได้หมดไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ว่าคุณต้องคำนวณสุดท้ายแล้วต้องคำนวณให้ถูก โอเคหลังจากนั้น ผมก็คำนวณหาอะซิมุตแต่ละเส้นมา คำนวณอะซิมุตแต่ละเส้น เสร็จแล้วเนาะ ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเราคำนวณอะซิมุตเส้น เอ บี มันต้องเท่าเดิมเนาะ เวลาตรวจสอบนะครับต้องเท่าเดิม หลังจากนั้นผมก็คำนวณหาค่า latitude และ departure latitude คำนวณได้จาก ระยะทางอันนี้คือระยะทางในแต่ละเส้นคูณด้วย cos azimuth คือ latitude ส่วน departure ก็คือระยะทางคูณกับ sin ของ azimuth แล้วมันคืออะไรเอ่ย รูปเดิม นี่คือจุด A E คือหนึ่งร้อยเนาะ ถูกไหม แล้วตัวนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบอาจจะสเกลอาจจะเบี้ยวๆหน่อยนึงเนาะ เฮ้ย แต่เราอยากรู้ว่า มันเท่ากับเท่าไหร่ E ของ B ถูกไหม นี่คือ E คือทางทิศตะวันออก ตัวนี้คือ N N ของ B เท่ากับเท่าไหร่ ถูกไหม ตอนนี้เราทราบพิกัดจุด A ถูกไหมครับ เนาะ เราทราบพิกัดจุด A แล้วเราเราอยากจะหาว่า แล้วพิกัดจุด B เป็นเท่าไหร่ ฉะนั้นเราเลยต้องหาตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่าอะไรฮะ departure ถูกไหม ก็คือการแตก component ของเส้นเฉียงเนี่ย ให้มาอยู่ project ฉายในแกนแนวนอน โอเคไหม departure เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ distance คูณอะไรนะ คูณกับ sin az ถูกไหม คูณกับ sin azimuth เพราะว่าเราวัดมุมจากแกนดิ่งถูกไหม เราวัดมุมจากแกนดิ่ง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา project ฉายใส่แกนดิ่งมันเลยเป็น cos ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ถ้าเกิดว่าเราฉายไปยังไปยังแกนที่เราวัดมา เพราะตรงเนี้ยเราวัดแกนออกจากทิศดิ่งถูกไหม ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะฉายใส่ตรงเนี้ยมันเลยเป็น cos ตรงนี้ก็คือเป็นเรียกว่าเป็น latitude ก็เท่ากับระยะทางคูณกับ cos ของ azimuth เห็นไหม <coughs> ก็คำนวณออกมาแต่ละเส้น
นี่
จึ๊ด
สร้างความ
แต่ว่ามันเป็นวงรอบปิดนะ ถูกไหม มันเป็นวงรอบปิด มันต้องมาลง A ใช่ไหม มันควรจะลง A แต่มันลงไหม
อืม
ไม่ เพราะอะไรเอ่ย เมื่อเรารวม เพราะถ้าเกิดเรารวม latitude ถูกไหม ถ้าเกิดคุณดูเวกเตอร์นะ ถ้าเกิดเรามองเป็นเวกเตอร์ อันนี้ชี้ขึ้นถูกไหม ใช่ไหม อันนี้ชี้ขึ้น อันนี้ชี้ขึ้นหรือชี้ลง ชี้ขึ้นเนาะ
ชี้ขึ้น
ตัวนี้ล่ะ
ชี้ลง
ชี้ลง ตัวนี้ล่ะ
ชี้ลง
แสดงว่าไอ้ component ที่เป็น latitude ของที่นี้ต้องเป็นบวกถูกไหม ชี้ขึ้น บวก ลบลบ บวก บวก ลบลบ โอเคเนาะ ส่วน component ที่เป็น departure คือไปทางเนี้ยเป็นบวก ตัวเนี้ยเป็นบวกใช่ไหม เพราะมันไปทางขวา ไอ้นี่ล่ะ ลบ ไอ้เนี่ย
ลบ
ลบ ตัวนี้เป็น
ลบ
บวก ถูกไหม ก็เป็นบวก ลบ ลบ นั่นคือเวลาเรารวมกันแล้วมันต้องเท่ากับศูนย์ ถูกไหม แต่มันศูนย์ไหม ไม่ศูนย์ นั่นคือ เฮ้ย เรารวมแล้วที่สุดแล้วมันมันลบ ส่วนรวม departure เป็นบวก นั่นคือมันอยู่ประมาณนี้ ถูกไหม A จริงๆมันควรจะอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ แต่ว่าเราผลรวม latitude มันลงมาเท่าไหร่ สาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ถูกไหมฮะ คือวัดลงมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม แล้ววัดไปทางขวาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ใช่ไหม โอเคนะ แสดงว่ามัน นั่นคือไอ้รวม latitude อ่ะมันลบเยอะไปถูกไหม ใช่ไหม มันลบเยอะไป ส่วนผลรวมของ departure มันบวกเยอะไป เราต้องการเกลี่ยออกเกลี่ยออกถูกไหมแต่มันจะเกลี่ยเหมือนมุมได้ไหม ที่เอา error หารสี่เลย ไม่เพราะอะไรก็อย่างที่บอกการวัดมุม การวัดมุมต่อให้คุณวัดมุมแคบหรือมุมกว้าง เปอร์เซ็นต์ผิดก็เท่าเดิม แต่ดึงเทปกลับกันดึงเทปสั้นกับดึงเทปยาวเปอร์เซ็นต์ error ต่างกันดึงเทปยาวมีเปอร์เซ็นต์ error สูง ฉะนั้น จากที่มัน ผิดทาง latitude สามมิลเนี่ยมาจากระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ แปดสิบแปดจุดหกเจ็ดสอง ฉะนั้นการปรับแก้ในแต่ละเส้นก็เลยใช้เป็น by weight ก็คือในแต่ละน้ำหนักถ้าเกิดทั้งหมด ผิดเท่านี้ แล้วตัวเนี้ย จะผิดเท่าไหร่ ก็คือตัวนี้
ไปภาษากันยังดี
งงไหมก็คุณเทียบ
อืม
บัญญัติไตรยางศ์เนาะ
อืม
นะครับ
อืม
คุณก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์มา
มันมีเราเลย เราก็อยาก
แต่ละเส้นมาปุ๊บ จริงๆอันนี้ผมยอมรับนะว่าผมทำผิดมันต้องเท่ากันแต่เครื่องหมายตรงกันข้ามโอเคไหม มันต้องเท่ากันแต่เครื่องหมายตรงกันข้ามมันจะได้เอามารวมกัน โอเคเนาะ คำว่ารวมกับคำว่าบวกไม่เหมือนกันเนาะ รวมเอาเครื่องหมายมาด้วยเพราะถ้าเกิดคำว่าบวกพวกคุณอาจจะลืมเครื่องหมายลบ โอเคไหมนะครับ อ่าฉะนั้นตัวเนี้ยมันต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ แต่ค่าที่ปรับแก้เป็นค่าลบแสดงว่าต้องเอาตัวเนี้ยไปลบออกจากตัวนี้ถูกไหมเพราะลบๆถึงจะเป็น
แต่คือ
บวก
มันจะไม่เจอชีวิต
โอเคเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน เป็น เราก็ซ้ำมาใหม่เนาะครับเนาะ ตัวนี้เป็นค่า latitude เดิมตัวนี้เป็นค่าปรับแก้ latitude ตัวนี้เป็น latitude ที่ปรับแก้แล้วสังเกตนะค่าปรับแก้ของมันผมจะใช้คำว่า correct ข้างหน้าก็คือค่าปรับแก้ของมันตัวที่ปรับแก้เสร็จแล้วผมจะเป็น adjusted ก็คือที่ปรับแก้เสร็จแล้ว นั่นคือตัวนี้เท่ากับตัวนี้ลบนี่เนาะได้นี่ส่วนตัวนี้ล่ะ ก็คือเอา departure เดิมลบกับค่าปรับแก้ของ departure ก็จะเป็นตัวนี้ โอเคนะครับเนาะก็คือซัมมาก็เท่ากับศูนย์ ต่อมาเราจะมาหาพิกัดละ ถูกไหม นั่นคือ N ของจุด A อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบและ E ของจุด A อยู่ที่หนึ่งร้อย ถูกไหม นี่คือ N อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบและ E อยู่ที่หนึ่งร้อยฉะนั้นเราอยากหา N ของ B เราก็ต้องเอาหนึ่งร้อยมาบวกกับ latitude ถูกไหม ใช่ไหมเราก็คือเอาหนึ่ง หนึ่งโทษทีหนึ่งร้อยยี่สิบมาบวกกับ latitude ก็คือเอาหนึ่งร้อยยี่สิบมาบวกกับตัวนี้เนาะ ถึงจะเป็น N ของจุด B คุณก็บวกฟันปลามาเรื่อยๆถูกไหม เพราะแต่ละเส้นอ่ะ จากเราหาพิกัดจุดนี้มันก็ต้องต่อมาจากจุดนี้ถูกไหม ใช่ไหม หาพิกัดของจุดนี้มันก็มาจาก latitude และ departure ของเส้นนี้ก็หาต่อไปเรื่อยๆก็บวกพันบาทตัวนี้บวกตัวนี้ไอ้นี่ตัวนี้บวกตัวนี้ไอ้ตัวนี้ตัวนี้บวกตัวนี้สุดท้ายแล้วมันต้องมาลงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหม E ก็เหมือนกันนะก็คือ เอาหนึ่งร้อยบวกกับตัวนี้ไอ้นี่บวกมาเรื่อยๆนะครับ รวมมาเรื่อยๆหลังจากนั้นคำนวณพื้นที่ให้หน่อย คำนวณก็คือเป็นเหมือนอผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้น่าจะเรียกว่า double meridian distance มั้ง ก็คือทำเป็นคูณขึ้นคูณลง ก็คือตัวนี้ตัวนี้ในนี้ ตัวนี้ตัวนี้ในนี้โอเคไหม คูณลงหลังจากนี้ก็คือคูณขึ้นเนาะตัวนี้คูณตัวนี้ตัวนี้โอเคไหมคูณขึ้นคูณลงหลังจากนั้นก็รวม นั้นก็รวม หลังจากนั้นก็หาผลต่างและหารสองเอาสองอันนี้ลบกันแล้วหารสองไม่ต้องสนใจเครื่องหมาย คุณก็จะได้พื้นที่ที่เราทำงาน จบแบบนี้ เขียนมือ เดี๋ยวจะมีคำถามว่าเขียนมือหรืออะไรไหมเขียนมือนะครับเนาะแล้วก็พับพิกัดให้ด้วยในไปหากราฟมาพิกัดตรงนี้
ว่าให้ส่งเงินกัน
สงสัยอะไรไหม
หญิงก็ถือมายังว่าส่งไปละส่งไปส่งไป หมู่ส่งยัง
เนื้อ
ตุ้มเงินส่งยัง
ใช้ตารางเดิมเนาะ มีใครสงสัยอะไรไหม